โอ้โห เธอเจอแล้วค่ะ เสื้อกล้ามที่มีบราในตัวแล้วทรงสวยขนาดนี้ ให้ดูความทรงสวยด้านหน้านะคะ ด้านหน้าที่ว่าสวยแล้ว ดูด้านหลังนะ ด้านหลังเว้าโค้งสวยแบบที่เราตามหาเลย เป็นเสื้อกล้ามมีบราที่ทรงสวยแบบสวยแบบไม่รู้จะอวยยังไง แล้วเนื้อผ้าดีมาก ผ้านิ่มมากนะคะ ติ๋วกดสีดำมาเป็นสีแบบเบสิกเลยนะจำชื่อแบรนด์ไม่ได้นะคะ นี่นะ มันมาแบบเนี้ยซอง ติ๋วใส่ไซส์ L นะคะ ให้ดูความบราข้างในนี่ เป็นบราแบบนี้แบบไม่จกตานะ มีฟองน้ำข้างในแบบนี้นี่เห็นไหมฟองน้ำดีมากแล้วก็เป็นยางยืดตรงนี้นะคะ เป็นยางยืดแบบดี ไม่กะโหลกกะลาเลยทำสวยมากๆ ด้านหลังก็เป็นยางยืดแบบนี้นะคะ เป็นยางยืดนะ ที่เราชอบสุดๆของตัวนี้ก็คือการทำทรงของเสื้อกล้ามเขาทำเป็นเส้นแบบเนี้ยที่มันไม่หนาแล้วก็ไม่บางจนเกินไป แล้วมีความโค้งเข้ามาแบบนี้เพื่อที่จะให้ดูไม่ตันตรงช่วงแขนแบบเนี้ยถ้าเขาทำเส้นมาแบบเนี้ยเธอใส่ยังไงมันก็ไม่ตันนะคะเพราะฉะนั้นสาวแขนใหญ่ไหล่กว้างสาวอวบคือใส่ได้เลยสวยโซะนะคะ มีความแบบเข้ารูปแบบนี้ โดยเฉพาะด้านหลังชอบทรงด้านหลังมาก ลอง total look กับลุคนี้นะคะ กางเกงตัวนี้จาก 14 Day นะคะ รุ่น CS 24 นิ้ว วันนี้จะลองใส่เข็มขัดเส้นนี้จาก Looney Store มา finish look กับกระเป๋าจากการเมนตินะคะ แล้วก็รองเท้าหนีบๆแบบนี้ของ Mango นะคะ แต่งแบบนี้คือได้ลุคสวยเก๋มาก เป็นเสื้อกล้ามมีบราที่สาวอวบแบบเราตามหาที่สุดแบบที่สุดสวยโซะมาก เธอจะต้องหามีหาตามกันเลยนะคะ See you next ป้ายยาค่ะ